RMUTP Live ยินดีนำเสนอสาระน่ารู้และทันต่อเหตุการณ์ กับรายการ Side Story ทุกวันจันทร์และวันอังคารครับ ดำเนินรายการโดยท่านอาจารย์วิมลพันธ์อาภาเวศ รับฟังพร้อมกันได้นะครับที่เว็บไซต์ ออนไลฟ์ ดอท RMUTP ดอท เอ ซี ดอท ที เอช ครับ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Side Story นะคะ กับดิฉันวิมลพันธ์อาภาเวชเช่นเคยค่ะ ที่สถานีวิทยุออนไลน์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร RMUTP Live นะคะ อย่าลืมนะคะ เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามพูดคุยทักทายกันได้ค่ะ ขณะนี้นะคะคุณผู้ฟังคุณผู้ชมกำลังอยู่ในช่วงเวลาของ Side Story ค่ะ ในช่วงแรกเป็น Daily Story ค่ะ ช่วงนี้มีประโยชน์ดีๆจากองุ่นชายมัสแคสนะคะมาฝากกันค่ะ ส่วนช่วงที่สองเป็น New Story ค่ะ มาติดตามข่าวจากนักวิทยาศาสตร์ที่ตรวจฟอสซิลชนิดหนึ่งนะคะ พบเป็นผู้ล่าใต้น้ำอายุเก่าแก่มากกว่าไดโนเสาร์อีกนะคะ รายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้นติดตามได้ในรายการ Side Story นะคะ เปิดรายการในช่วงแรกกับ Daily Story ค่ะ ช่วงนี้มีเอ่อ เรื่องขององุ่นที่ชื่อว่าชายมัสแคสนะคะ มาฝากกันค่ะ คุณฟังคุณผู้ชมคะองุ่นไซมัสแคสที่หลายคนเรียกขานกันจริงๆแล้วชื่อของเขาก็คือชายมัสแคสนะคะ หรือ องุ่นทราย มัสคัสนะคะ ก็เป็นผลไม้ที่อร่อยประโยชน์ขององุ่นชนิดนี้ดีต่อสุขภาพในหลายด้านด้วยกันนะคะ องุ่นชายมัสแคสนั้นเป็นผลไม้จากญี่ปุ่นที่มีรสชาติหอมหวาน เนื้อสัมผัสก็นุ่มแล้วก็หยุ่นคล้ายกับเยลลี่เลยทีเดียวนะคะ จึงนับว่าเป็นผลไม้ที่ใครได้ชิมแล้วก็ติดใจนะคะ รวมทั้ง จะบอกว่าเป็นติดโผผลไม้ยอดฮิตในเมืองไทยไปเรียบร้อยแล้วเหมือนกันนะคะ ดังนั้นนะคะวันนี้ทางรายการก็จะพาคุณฟังคุณผู้ชมนะคะมา รับรู้ถึงประโยชน์ของชายมัสแคตกันค่ะ เพื่อให้ทุกคนที่กินได้ฟินไปอีกหลายเท่าเลยทีเดียวนะคะ องุ่นชายมัสแคตนั้นเป็นองุ่นที่ถือกำเนิดขึ้นในปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด นี่เองค่ะ จากการปรับปรุงสายพันธุ์องุ่นของสถานีวิจัยองุ่น แล้วก็ พลับนะอากิสึนะคะ จังหวัดฮิโรชิมาที่ประเทศญี่ปุ่นค่ะ และก็ได้ขึ้นทะเบียนสายพันธุ์เอาไว้ในปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า หลังจากนั้นนะคะ องุ่นชนิดนี้ค่อยๆแพร่พันธุ์มาตามพื้นที่ในทวีปเอเชียค่ะ โดยเฉพาะในจีนแล้วก็เกาหลีที่ปลูกองุ่นชายมัสแคส หรือที่เราเรียกกันว่าไซไซมัสนั่นเองนะคะ เอ่อ อย่างกว้างขวางเลยทีเดียวค่ะ ปัจจุบันในไทยก็มีแหล่งปลูกองุ่นชนิดนี้ด้วยเช่นกันนะคะ ทั้งภาคเหนือตอนบนอย่างจังหวัดเชียงใหม่ แพร่หรือแถบเขาค้อก็มีไร่องุ่น อ่า ชายมัสคัสนะคะ แล้วก็เนื่องจากเป็นองุ่นที่ถูกปรับปรุงสายพันธุ์ขึ้นมานะคะ จึงมีลักษณะเป็นเอกลักษณ์ก็คือผลจะมีลักษณะกลมค่อนข้างใหญ่ ผิวจะมีสีเขียวอมเหลือง เนื้อแน่นกรอบนะคะ เนื้อในจะนุ่มๆฉ่ำๆไม่มีรสฝาด ส่วนใหญ่จะไร้เมล็ดนะคะ หรืออาจจะมีเมล็ดอยู่บ้างเล็กน้อย แล้วก็เด่นที่ความหอมหวานของกลิ่นนะคะ เอ่อ มัสแคสต่างจากองุ่นทั่วไปส่วนใหญ่ก็จะมีผลเร็วนะคะ ส่วน เอ่อ รสชาติก็จะติดฝาดนิดๆ และส่วนใหญ่ก็จะเป็นองุ่นมีเมล็ด สรรพคุณขององุ่น อ่า ชายมัสแคสนะคะ จัดเป็นผลไม้เพื่อสุขภาพตามนี้เลยนะคะ เอ่อ นั่นก็คือ มีไฟเบอร์จึงมีส่วนช่วยกระตุ้นในเรื่องของระบบขับ ขับถ่ายนะคะ หรือระบบย่อยอาหาร เอ่อ อุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระ อย่างสารโพลีฟีนอล เช่นสารเรสเวอราทรอลนะคะ ที่เด่น อ่า ในเรื่องของฤทธิ์ต้านการอักเสบนั่นเองค่ะ แล้วก็ยังมีสารต้านอนุมูลอิสระชนิดอื่นๆ รวมอยู่ด้วย มีวิตามินซี วิตามินที่ช่วยในเรื่องของกระบวนการเสริมสร้างคอลลาเจน ป้องกันเลือดออกตามไรฟัน ช่วยเสริมภูมิคุ้มกัน มีวิตามินเคที่ดีต่อสุขภาพกระดูก โดยมีส่วนช่วยให้ร่างกายดูดซึมแคลเซียมได้ดีขึ้น มีวิตามิน บี หก ช่วยบำรุงร่างกาย ลดอาการอ่อนเพลีย เหนื่อยล้า แล้วก็ช่วยในกระบวนการเผาผลาญ มีธาตุเหล็ก ช่วยบำรุงเลือด ลดความเสี่ยงโรคโลหิตจางนะคะ ค่ะ นอกจากนี้แล้วนะคะ องุ่นไซมัสแคสนั้นยังมีวิตามินแล้วก็ธาตุและธาตุอื่นๆ อย่างเช่น แมกนีเซียม แคลเซียม โพแทสเซียมนะคะ น้ำจากความฉ่ำกินแล้วจึงรู้สึกได้ถึงความสดชื่นขึ้นทันทีค่ะ ค่ะ องุ่นชายมัสคัสที่ขายในบ้านเราก็จะมีทั้งปลูกในไทยเอง และนำเข้าจากต่างประเทศอย่างญี่ปุ่น เกาหลีนะคะ แล้วก็จีนราคาจึงแตกต่างกันออกไป โดยราคานั้น เอ่อ เท่าที่เห็นในท้องตลาดก็จะอยู่ราวกิโลกรัมละ สี่ร้อยถึงสี่พัน บาทเลยทีเดียวนะคะ หรือจะมีที่แบ่งขายเป็นช่อๆ ราคาก็จะประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบถึงหนึ่งพัน บาทต่อช่อ ใครสนใจอยากจะ เอ่อ ชิมรสองุ่น เอ่อ ไชมัสแคท ก็ลองไปหาซื้อกันได้ตามซูเปอร์มาร์เก็ตหรือตามตลาดก็มีขายค่อนข้างเยอะเหมือนกันเลยทีเดียวนะคะ ค่ะ คุณฟังคุณผู้ชมคะ เอ่อ อย่างไรก็ตามนะคะ เอ่อ องุ่นนั้นก็เป็นผลไม้ที่มีปริมาณน้ำตาลสูงพอสมควรอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ เอ่อ ไชมัสแคทเองก็มีรสหวานฉ่ำนะคะ มีน้ำตาลสูงมากกว่าองุ่นทั่วไป ดังนั้นจึงควรรับประทานอย่างพอเหมาะเพื่อสุขภาพที่ดีนะคะ อย่างที่บอกไปนะคะว่าผลไม้ที่มีน้ำตาลหากว่าใครกำลังมองหาผลไม้ที่กินแล้วไม่อ้วนนะคะ แถมช่วยให้นอนหลับสบายได้อีกด้วยนะคะ ก็ เอ่อ มีผลไม้หลายชนิดด้วยกันนะคะ ก็ลองฟังกันเลยนะคะว่าหลายคนนั้นมีความกังวลว่าถ้ากินอะไรก่อนนอนอาจจะทำให้อ้วนนะคะ หรือนอนไม่หลับได้ แต่ไม่ใช่กับการกินผลไม้แน่นอนค่ะ เพราะว่าผลไม้จัดเป็นอาหารที่ย่อยง่าย วิตามินสูง แร่ธาตุก็มีเยอะนะคะ และสารอาหารที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพด้วยค่ะ อีกทั้งผลไม้บางชนิดยังช่วยให้นอนหลับสบายขึ้นด้วยนะคะ อย่างเช่นผลไม้ที่อุดมไปด้วยทริปโตเฟนนะคะ ช่วยในการนอนหลับ และก็ผลไม้ที่มีแมกนีเซียมนะคะ ช่วยผ่อนคลายทำให้หลับสบายขึ้นเช่นกันนะคะ แต่ผลไม้ก็มีแป้งและน้ำตาลอยู่จึงเป็นที่มาของความกลัวว่า กินผลไม้ก่อนนอนแล้วจะอ้วน ซึ่งเราสามารถเลือกกินผลไม้น้ำตาลต่ำ ผลไม้ที่มีคาร์โบไฮเดรตน้อย รวมไปถึงผลไม้ลดน้ำหนักที่ให้พลังงานต่ำๆได้ เช่น แอปเปิลเขียวนะคะ ส้ม เสาวรส หรือกีวี ที่สำคัญคือควรรับประทานในปริมาณเล็กน้อย หรือกินก่อนนอนสัก อ่า ครึ่งชั่วโมงถึง สอง ชั่วโมงขึ้นไปนะคะ ก็น่าจะดีกว่ากินแล้วนอนทันทีเลยค่ะ ค่ะ แล้วก็ถ้าอยากจะกินผลไม้ก่อนนอน อ่า รายการต่อไปนี่ก็คือผลไม้ที่ทางรายการอยากจะแนะนำนะคะ เอ่อ เริ่มต้นด้วยกล้วยหอมมีทริปโตเฟน ซึ่งเป็นกรดอะมิโนที่มีส่วนช่วยกระตุ้นเซโรโทนินนะคะ ฮอร์โมนที่ช่วยให้รู้สึกผ่อนคลายค่ะ ช่วยในการนอนหลับ ส่วนกล้วยน้ำว้าก็มีทริปโตเฟนเหมือนกันนะคะ เอ่อ กินแล้วก็จะช่วยอิ่มสบายท้องและนอนหลับง่าย เสาวรสมีแมกนีเซียมสูงช่วยลดความเครียด ช่วยผ่อนคลาย โดยอาจจะดื่มน้ำคั้น เอ่อ แล้วผสมน้ำผึ้งดื่มก่อนนอนก็ได้ค่ะ เอ่อ ถ้าใครไม่ชอบเปรี้ยวจะจัดของเสาวรสนะคะ ส่วนมะเฟืองก็มีโพแทสเซียมสูงช่วยในการทำงานของระบบประสาทและกล้ามเนื้อ ทำให้ เอ่อ ร่างกายรู้สึกสบายขึ้น แต่ไม่เหมาะกับคนที่ป่วยเป็นโรคหัวใจหรือโรคไตที่ต้องจำกัดโพแทสเซียมค่ะ ค่ะ มาถึงส้มผลไม้น้ำตาลน้อยบ้างนะคะ แล้วก็มีแคลอรี่ต่ำค่ะ และยังมีกลิ่นหอมของส้มทำให้รู้สึกผ่อนคลายหลับได้ง่ายขึ้นด้วยนะคะ สับปะรดนั้นมีส่วนช่วยกระตุ้นฮอร์โมนเมลาโทนินที่ช่วยในการนอนหลับเช่นกันนะคะ หลังรับประทานไปประมาณ สอง ชั่วโมงค่ะ เอ่อ ส่วนแอปเปิลสีเขียวนั้นอุดมไปด้วยวิตามิน แร่ธาตุ สารอาหารที่ดีต่อร่างกายแถมยังมีไฟเบอร์ที่เยอะมากเลยนะคะ กินแล้วก็จะอิ่มสบายท้องไม่ต้องกลัวน้ำตาลพุ่งด้วย เพราะเป็นหนึ่งในผลไม้น้ำตาลต่ำค่ะ ค่ะ มาถึงกีวีบ้างนะคะ ในกีวีนั้นมีงานวิจัยพบว่าการกินกีวี หนึ่งถึงสอง ผลกลางก่อนเข้านอนประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงช่วยให้หลับไวแล้วก็หลับได้นานขึ้น เพราะกีวีมีส่วนช่วยสร้างฮอร์โมน เอ่อ เซโรโทนินนะคะ ฮอร์โมนที่ควบคุมวงจรการนอนหลับ ซึ่งส่งผลต่อประสิทธิภาพการนอนโดยตรง แล้วก็ปิดท้ายด้วยฝรั่งผลไม้พลังงานต่ำที่เปี่ยมไปด้วยไฟเบอร์ ช่วยให้อิ่มอยู่ท้อง ลดการกินขนมจุบจิบตอนกลางคืนได้ค่ะ แต่ต้องกินแบบเปล่าๆ ไม่จิ้มพริกเกลือ หรือน้ำปลาหวานเด็ดขาดนะคะ ใครที่ชอบหิวมื้อดึกแล้วก็อยากจะนะคะ ลองกินผลไม้ก่อนนอนได้นะคะ เพราะนอกจากจะเติมสารอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกายเราแล้วนะคะ ผลไม้ก็ยังมีไฟเบอร์สูง ช่วยแก้ปัญหาให้คนท้องผูกได้ด้วยค่ะ เช้ามานะคะก็จะได้ถ่ายเอ่อคล่องมากกว่าเดิม แถมการกินผลไม้ก่อนนอนในปริมาณที่เหมาะสมนะคะ ก็ไม่กระทบกับน้ำหนักตัวอีกด้วยค่ะ เข้าสู่ช่วงที่สองของรายการนะคะ กับช่วงของ New Story ค่ะ มาติดตามข่าวจากนักวิทยาศาสตร์ที่ตรวจฟอสซิลชนิดหนึ่งนะคะ แล้วก็พบว่าเป็นผู้ล่าใต้น้ำที่มีอายุเก่าแก่กว่าไดโนเสาร์ รายละเอียดจะเป็นอย่างไรนะคะ ติดตามรับฟังรับชมในรายการกันนะคะ ค่ะ คุณฟังคุณผู้ชมคะ นักวิทยาศาสตร์ก็เปิดเผยว่าพบซาก ซากของ เอ่อ ฟอสซิลสิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่รูปทรงคล้ายกับ เอ่อ ซาลาแมนเดอร์ที่ครองผืนโลกน้ำ โลกดึกดำบรรพ์มาก่อนที่จะมีไดโนเสาร์ตัวแรกนะคะ ตามการรายงานของ เอ พี ผลการศึกษาซากหัวกะโหลกและกระดูกสันหลังของสิ่งมีชีวิตที่ชื่อ ไกอาเซียเจนนีเอ ถูกเผยแพร่ในวารสาร Nature นะคะ ก็พบว่ามันมีอายุ สองร้อยแปดสิบ ล้านปี ซึ่งเก่าแก่กว่าช่วงเวลาที่มีไดโนเสาร์ ซึ่งหมายถึงสัตว์จำพวกเลื้อยคลานที่ใช้ชีวิตบนโลกราว สองร้อยสี่สิบ ล้านปีก่อนนะคะ หัวกะโหลกของมันมีความยาวราว หกสิบ เซนติเมตรค่ะ โดยนักวิจัยคาดว่านักล่าตัวนี้มีขนาดใหญ่กว่ามนุษย์ด้วยนะคะ แล้วก็น่าจะใช้ฟันหน้าบนหัวที่กว้างและแบนเพื่อดูดและเคี้ยวเหยื่อค่ะ ไมเคิล เอ่อ กวาเตส นักชีววิทยาจากมหาวิทยาลัยชิคาโกนะคะ ที่ไม่เกี่ยวข้องกับการศึกษานี้กล่าวถึงการใช้ชีวิตของผู้ล่าโบราณนี้นะคะว่ามันทำตัวเป็นที่เย็บกระดาษที่ดุร้ายนะคะ ก่อนหน้านี้นักวิจัยต่างตรวจสอบการมีอยู่ของสัตว์นักล่ายุคโบราณกันมายาวนาน เพื่อค้นหาที่มาของสัตว์จำพวก เอ่อ เตตราพอดนะคะ หมายถึงสัตว์บกสี่ขานะคะ อ่า ที่วิวัฒนาการจากสัตว์มีครีบที่อาศัยอยู่ใต้น้ำ ซึ่งกระบวนการวิวัฒนาการนี้ เอ่อ ต่อมาก็ทำให้มีสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำนะคะ นกแล้วก็สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่รวมถึงมนุษย์ เอ่อ ฟอสซิลสัตว์จำพวก เอ่อ เตตราพอดโบราณส่วนมากจะถูกค้นพบในชั้นถ่านหินในพื้นที่เส้นศูนย์สูตร ที่ปัจจุบันคือทวีปอเมริกาเหนือแล้วก็ยุโรปนั่นเองค่ะ แต่ไกอาเซียเจนีเอที่มีอายุถึง สองร้อยแปดสิบ ล้านปี ถูกค้นพบในพื้นที่ เอ่อ ที่ปัจจุบันคือประเทศนามิเบียในทวีปแอฟริกานะคะ ซึ่งในสมัยโบราณนั้นเคยปกคลุมไปด้วยน้ำแข็ง นั่นหมายความว่าสัตว์สี่เท้าอาจจะอาศัยอยู่ในพื้นที่หนาวเย็นมานานมากกว่าที่นักวิทยาศาสตร์เคยคาดการณ์เอาไว้ ซึ่งนำไปสู่คำถามต่อไปนะคะว่าสัตว์เหล่านี้ครองโลกทั้งใบได้ตั้งแต่เมื่อไหร่และอย่างไรนะคะ เอ่อ คลาวเดีย มาซิกาโน หนึ่งในเจ้าของงานศึกษานี้จากมหาวิทยาลัยบัวโนสไอเรสก็กล่าวว่าเรื่องราวช่วงต้นของสัตว์สี่ขาตัวแรกมีความซับซ้อนมากกว่าที่พวกเราคิดนะคะ สำหรับ เอ่อ ที่มาของชื่อไกอาเซียเจนีเอมาจากจุดค้นพบในชั้นหินที่ชื่อไกอัส รวมกับชื่อของนัก เอ่อ บรรพชีวินวิทยาที่ศึกษาวิวัฒนาการสัตว์สี่เท้านะคะ เจนนิเฟอร์ เอ่อ แคลกนะคะ ค่ะ มาตาม ติดกันต่อการค้นพบไดโนเสาร์อีกพันธุ์ที่คล้ายอาวุธเทพเจ้ากันบ้างนะคะ โลกิค่ะ คือชื่อของมันนะคะ สำนักข่าวรอยเตอร์รายงานข่าวแล้วก็ระบุว่าไดโนเสาร์กินพืชตัวนี้มีชื่อว่าโลกิเซราทอป เลนจิฟอร์มิสนะคะ ชื่อค่อนข้างยากนิดหนึ่งนะคะ โลกิเซราทอป เลนจิฟอร์มิสนะคะค่ะ ก็มีลำตัวยาว หกจุดเจ็ด เมตรเลยทีเดียว หนักราว ห้า ตันครึ่ง แล้วก็มีปาก ยื่นมาเพื่อหาอาหารประเภทพืชตามพื้นดิน โลกิเซราทอปนั้นมีเขากว้างนะคะ ขออภัยค่ะ มีเขาโค้งยาวมากกว่า สี่สิบ เซนติเมตร อยู่เหนือตา แล้วก็มีเขาเล็กๆอีกตามแก้มและตา โดยเฉพาะที่แผงคอที่มีเขาแหลมอย่างน้อย ยี่สิบ อันเลยทีเดียว แล้วก็มีฝั่งละข้างที่มีความยาวอย่างน้อย หกสิบเอ็ด เซนติเมตรนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นไดโนเสาร์ที่มีเขาบริเวณผังคอที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีการสังเกตมา เขาเหล่านี้มีลักษณะคล้ายกับมีดของโลกิเทพเจ้าที่มี อุปนิสัยซุกซนนะคะ และชอบกลั่นแกล้งในตำนาน ซึ่งกลายเป็น แรงบันดาลใจที่นำมาสู่การตั้งชื่อโลกิเซราทอปซึ่งสามารถแปลได้ว่าใบหน้ามีเขาของโลกิ หรือทรงคล้ายคาริบูที่สื่อถึง ทรงเขาตรงแผงคอที่คล้ายคลึงกับกวางคาริบู โลกิเซราทอปเป็นหนึ่งใน สปีชีส์ของไดโนเสาร์มีเขาที่เรียกโดยรวมว่าเซราทอปเซียน ซึ่งมีถิ่นที่อยู่ในอเมริกาเหนือและตะวันตกของทวีปอเมริกาในยุค ครีเทเชียสที่ณเวลานั้นทวีปนะคะก็ยังคงถูกแบ่งครึ่งด้วยผืนทะเลปิดค่ะ ไดโนเสาร์เขางามตัวนี้ถูกค้นพบที่จุด ขุดค้นในรัฐมอนแทนาสหรัฐอเมริกาห่างจากชายแดนแคนาดาราว สามจุดหก กิโลเมตร โดยคาดว่าโลกิเซราทอปใช้ชีวิตอยู่ตามป่าและทะเลสาบตามพื้นที่ที่ปัจจุบันเป็นภูมิภาคตะวันตกของทวีปอเมริกาเหนือนะคะ โจเซอร์ติส นักบรรพชีวิตวิทยาจากสถาบันวิจัยเขตร้อนสมิธโซเนียนนะคะ แล้วก็มหาวิทยาลัยโคโลราโด ผู้ร่วมเขียนงานค้นคว้าไดโนเสาร์โลกิเซราทอปนะคะ ก็วิเคราะห์นะคะว่า เขาของมันนั้นก็จะถูกใช้เพื่อข่มขู่ศัตรูนั่นเองค่ะ แล้วก็รวมถึงการดึงดูดเพศตรงข้ามเพื่อผสมพันธุ์หรือเอาไว้จำแนกพวกเดียวกันออกจากสัตว์สปีชีส์อื่นๆค่ะ มาร์คโลเวนจากมหาวิทยาลัยยูทาห์และพิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์ธรรมชาติแห่งยูทาห์นะคะ อีกหนึ่งเจ้าของงานค้นคว้าข้างต้นระบุว่าการที่โลกิเซราทอปไม่มีเขาบริเวณจมูกน่าจะบ่งชี้ว่า ไดโนเสาร์ตัวนี้ไม่ได้ใช้เขาเพื่อการป้องกันตนเองนะคะ สิ่งที่น่าตกใจในการค้นพบนี้ก็คือโลกิเซราทอปเป็นหนึ่งในห้าสปีชีส์ของไดโนเสาร์ที่เขาเอ่อถูกค้นพบในพื้นที่บริเวณนี้ ซึ่งเอ่อก็สะท้อนถึงความรวดเร็วแล้วก็วิวัฒนาการของสปีชีส์ในลักษณะภูมิประเทศเดียวกันค่ะ เทียบได้กับการค้นพบเอ่อช้างห้าสปีชีส์ในทุ่งหญ้าสวันนาเดียวกันในเคนยานั่นเองนะคะ และนี่ก็เป็นครั้งแรกที่เซราทอปเซียนห้าสปีชีส์ถูกพบใน ระบบนิเวศเดียวกันค่ะ ก็เป็นเวลามากกว่าครึ่งศตวรรษที่เป็นที่เชื่อกันนะคะว่าจะมีไม่เกินสองสปีชีส์ที่สามารถอยู่ร่วมกันได้ในระบบนิเวศเดียวกัน แต่หลักฐานที่โผล่ขึ้นมาใน มอนแทนาและก็ที่อื่นในลารามีเดียนะคะ ตอนใต้ก็เปิดเผยความสมบูรณ์ที่คาดไม่ถึงเลยทีเดียวค่ะ คุณฟังคุณผู้ชมคะ วันนี้เวลาในรายการ Side Story หมดลงแล้วนะคะ กลับมาอัปเดตเรื่องราวต่างๆได้ใหม่ทุกวันจันทร์แล้วก็วันอังคาร ทางสถานีวิทยุออนไลน์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร RMUTP Live นะคะ ผ่านทางช่องทาง YouTube ค่ะ ค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังรับชมนะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
RMUTP Live ยินดีนำเสนอสาระน่ารู้และทันต่อเหตุการณ์ กับรายการ Side Story ทุกวันจันทร์และวันอังคารครับ ดำเนินรายการโดยท่านอาจารย์วิมลพันธ์อาภาเวศ รับฟังพร้อมกันได้นะครับที่เว็บไซต์ ออนไลฟ์ ดอท RMUTP ดอท เอ ซี ดอท ที เอช ครับ